น้องชาย
สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านป่างิ้วค่ะ ตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นจ้าลูกค้าเลือกเป็นตัวเพลากระบะบ่ดำค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตร70จ้ายาวอยู่ที่3เมตร สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งจ้าลูกค้าเอามาไว้นานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทุ่งนาลูกค้า คันนี้จะใส่เหล็กรางน้ำหนาซี่เป็นโตคัสซี่จ้ะซับไห้ดามไห้อันนี้เบื้องช่วงล่างค่ะ คันนี้จะใส่เป็นตัวเพลากระบะของนิสสันบิ๊กเอ็มจ้ะ จะทนและก็แข็ง ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถโทรสอบถามช่างบอยเบิ่งก่อนก็ได้จ้าว่ามีรถไถยี่ห้อใดจักแรงม้าเหมาะกับพ่วงรุ่นใดเดี๋ยวช่างบอยแนะนำให้จ้า นี่ค่ะ สีสันก็จะมีหลายสีนะจ้า ลูกค้าสามารถเลือกเองได้จ้า มักสีใดเดี๋ยวช่างบอยจัดการให้จ้า ราวด้านบนถอดได้ตามคลิปที่ช่างบอยถอดให้เบิ่งได้จ้าแล้วก็ฝาข้างก็เปิดได้ค่ะ ถ้าเกิดจะเอาไปขนข้าวค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องเริ่มสั่งแล้วเด้อจ้า เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปคิวช่างบอยจะโดน เดี๋ยวมันจะบ่ทันเกี่ยวข้าวเด้อจ้านี่ค่ะ ค่ะก็เอามาไว้นา เจอกันคลิปหน้าจ้า ส่งลูกค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นรุ่นบ่ดำเพลาสี่ล้อกลางจ้า เรียบร้อย